เรื่องหัวใจของคนมันเป็นเรื่องยากเกินไปมั้งนึกออกไหม มันเป็นมันมันคนเราไม่ได้เกิดเกิดขึ้นมาเพื่อให้ครอบครองอ่ะ แต่เกิดขึ้นมาเพื่อให้แบบคอยดูแลกันไปอ่ะนึกออกไหมครับ ไม่มีไม่มีใครเป็นเจ้าของใครอย่างถาวรนะครับจริงๆแล้ว แต่เมื่อคนคนหนึ่งตัดสินใจรักเราแล้วอ่ะเราก็อยู่คนนั้นไปเถอะเข้าใจไหม จนวันที่มันแบบ จนวันที่ความรักมันหมดอ่ะ เราก็แค่เดินแยกจากกันไปโดยที่เราไม่ต้องแบก อะไรต่างๆของคนคนนั้นมาด้วยอ่ะคือแบกเก็บเอาไว้แต่เรื่องดีๆก็ บางบางตอนนั้นจางไป คงเพราะ ที่ทำให้เราต้องกลายเป็นแบบนี้ เหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นกับเราสองคน ที่ชวนพวกเราไปผจญกัน เรื่องราวที่สับสน ใครผิด คำตอบยังอยู่ในสายลม ทางออกเป็นเพียงภาพงุนงง ไม่มีเหตุผล แต่ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่แค่ฉัน ที่เชื่อว่าดวงดาวจะมีอยู่เต็มฟ้าทุกคืนแต่เราต่างเกิดมา เพื่อให้คนคนหนึ่งทำร้ายและกลืนชีวิตเราไปไม่ใช่แค่เธอ หากยังมีฉัน ที่เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงความฝัน และจะไม่มีวัน ที่ฉัน จะยอมเพลอใจ อ่อนไหวไปกับสิ่งเหล่านี้